Gadget Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต หากว่า iPhone สีเดิมๆ อย่างสีเงิน สีทอง สีชมพู สีดำด้าน หรือว่าดำเงาเริ่มน่าเบื่อไปแล้วนะคะ และคุณกำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆ ก็น่าจะถูกใจ iPhone เจ็ด และ เจ็ด Plus Product Red สีแดงสว่างสดใสเครื่องนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือ iPhone เจ็ด Plus Product Red Special Edition ที่เห็นว่า Red ก็เพราะเป็นการร่วมมือกับมูลนิธิ Red เพื่อนำกำไรที่ได้ส่วนหนึ่งจากการขาย iPhone รุ่นนี้ ไปมอบให้กองทุนโลกเพื่อสนับสนุนโครงการช่วยเหลือผู้ป่วย เอช ไอ วี ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่า Apple นั้นได้ร่วมมือกับ Red มาแล้วบ่อยครั้ง ทั้ง iPod Nano iPod Touch Apple Watch และอุปกรณ์เสริมต่างๆ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็น Apple ทำ iPhone สีแดงค่ะ สเปคของ iPhone เจ็ด และ เจ็ด Plus Product Red นั้นก็เหมือนกันทุกประการกับ iPhone เจ็ด และ เจ็ด Plus ที่มีวางขายมาอยู่แล้ว แต่ว่ามีให้เลือกเพียง สอง ความจุ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ค่ะ มาพิจารณาดีไซน์แบบใกล้ๆกันนะคะ สีแดงที่เห็นถือเป็นสีแดงที่ผสมมาพิเศษเพื่อ iPhone รุ่นสีแดงเท่านั้น ดังนั้นก็จะไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์สีแดงอื่นๆที่ Apple เคยออกร่วมกับ Red โดยจะเป็นแดงแบบเหลือบๆ อมส้มชมพูนิดๆ ขึ้นอยู่กับมุมที่สะท้อนแสง Apple ใส่ใจรายละเอียดด้วยการเลือกเส้นเสาสัญญาณหรือ Antenna Band ให้เป็นเฉดเดียวกัน แต่โลโก้ Apple ด้านหลังเครื่องและปุ่ม Home นั้นหยิบมาจากรุ่นสีเงิน Silver ทำให้ดูโดดเด่นเด้งดึงขึ้นมาทันทีค่ะ อุปกรณ์ข้างในที่แถมมาไม่ว่าจะเป็นหูฟังสายชาร์จหรืออะไรต่างๆก็เหมือนกับรุ่นปกติเป๊ะเลยค่ะ ใครที่สนใจ iPhone เจ็ด สีแดงอย่าลืมนะคะว่าโฟกัสเขามีกระจกกันรอยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในเมื่อสเปคทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจาก iPhone เจ็ด และ เจ็ด Plus เดิม กระจกกันรอยที่มีวางขายอยู่แล้วตามท้องตลาด จึงยังสามารถใช้ได้กับ iPhone เจ็ด รุ่นสีแดงนี้ อย่างเช่นกระจกกันรอยเต็มจอลงโค้งของโฟกัสที่ยังคงความชัดของหน้าจอสีสันสดใสเอาไว้ได้เหมือนเดิม ส่วนใครที่ผิดหวังที่มีแต่โทนสีแดงขาวไม่มีโทนสีแดงดำเท่ๆออกมาบ้าง โฟกัสมีกระจกกันรอยสีดำที่เพิ่มความสวยดุดันให้กับ iPhone เจ็ด Plus สีแดงได้ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะ จะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำก็ลองตัดสินใจเลือกกันตามใจชอบเลยค่ะ iPhone เจ็ด และ เจ็ด Plus Product Red เริ่มวางขายแล้วบนร้านค้าออนไลน์ของ Apple ผู้ให้บริการในเมืองไทยทั้ง สาม ค่าย และร้าน iStudio ตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ซึ่งราคาของ iPhone เจ็ด สีแดงเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าร้อย บาท ส่วน iPhone เจ็ด Plus สีแดงเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หาซื้อได้เรื่อยๆ เป็นรุ่นพิเศษแต่ไม่ได้ลิมิเต็ดค่ะ